ใหญ่จิ้งจกวางบนหัวด้วยเอาไว้ที่คอ
โดนใจจังเลย
ตกใจเลยจิ้งจกมันชอบอะไรจิ้งจกคะ
มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่นิดนึง
มันชอบมากขนาดนั้นเลยครับตุ๊กแก
พ่อจับแกบอก
ไม่จะเอาตุ๊กแกไปให้ครูอะไรดูนะ
ตัวใหญ่
ให้ครูอะไรดูนะคะ
ใจกับเลือดเลย
ครูใจกับครูเปิ้ลไม่กลัวตุ๊กแกลูกไปแล้วบ๊ายบายโหสบายไปเลยนะคะ โอ้นั่งมอไซค์ไปเลยนะไฟฟ้านะ วิ่งเลยนะ พ่อก็วิ่งเลยนะ ว้าวพี่พุทธบ๊ายบายพี่พุทธ โอ้โห
ถ้าแต่รองเท้านี้เท่
เท่ไหมคะโอ้ยลำสวยจังเลย โอ้ลำสวยจังเลย
ไว้ให้หน่อย
โอ้โห
พิมพ์เผาเดี๋ยวออกไม่ได้นะ
วันนี้คะ
ยิ่งจบ
ว้ายจิ้งจกเลยคะ
ใจนู่น
ไหนดูใกล้ๆสิจิ้งจก เฮ้ยเอาไปทำไมคะเนี่ย
มันน่ารัก
มันน่ารักเลยจิ้งจกคะ วางบนหัวสิจิ้งจกสิ ใหญ่จิ้งจกวางบนหัวด้วยเอาไว้ที่คอ
โดนใจจังเลย
ตกใจเลยจิ้งจกมันชอบอะไรจิ้งจกคะ บอกเพื่อนๆสิอยากได้จิ้งจกกับน้องพิมพ์ไหม โอเค โอ้มีจิ้งจกตัวสวยจังเลยนะคะ จิ้งจกตัวจริงหรือจิ้งจกตัวปลอม
จบตัวปลอม
เลยคะน้องพิมไม่กลัวเหรอคะลูก
ไม่กลัวแพงว่ามันเป็นหุ่นเฉย
โอ้มันเป็นหุ่นเฉยๆก็เลยไม่กลัว โอเคบ๊ายบายเพื่อนหน่อยบ๊ายบายนะน้องพิมแค่นี้ก่อนนะโอเค
บ๊ายบาย น่ารักจัง
คือเล่นอะไรครับ กินข้าวเสร็จหรือยัง
ยูทูบ
ดู YouTube กินข้าวเสร็จยังครับ
กินข้าว
กินข้าวเสร็จยัง
ไม่เสร็จ
อิ่มไหม กินนมคิดยัง
มันคิดแล้ว
โอ้อันนี้รอนะครับ กินข้าวที่บนรถนะครับก่อนจะไปเรียนนะ
ไม่เรียนว่ายน้ำ
อะไรนะ
พี่ปุณไม่เรียนว่ายน้ำ
ไม่เรียนว่ายน้ำ
น้ำพิมเรียน พี่ปุณไปเล่นสนาม
อยู่กับครูอะไรนะวันนี้
ครูเหมียว
ครูเหมียวนะไม่ไปว่ายน้ำหรอกวันนี้ วันนี้ มีว่ายน้ำที่สระน้ำนะไม่ไปเหรอครับ
ไม่มีสระน้ำครับ
มันหนาวใช่ไหมครับ
มันหนาวใช่
ก็เลยไม่อยากไปเดี๋ยวไม่สบายใช่ไหม ใช่หรือเปล่ากลัวน้ำโดนผมโดนหน้าหรือเปล่า
ใช่ อะไรเยอะ
โอ้คนนี้ก็อะไรเฮ้ยอีกแล้วนะคะ โอ้ยอันนี้คนนี้ได้อะไรคะลูก
ป้าตุ๊กแก
โอ้โห
สูงมากเลยป้าตุ๊กแก
เว้ย ตุ๊กแกมันตัวใหญ่จังเลยนะคะ
มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่นิด
เออมันชอบมากขนาดนั้นเลยครับตุ๊กแก
แกปอก
อะไรนะ
ตัวใหญ่นิดนึงนะ
เออตัวใหญ่นิดนึงนะตุ๊กแกนะ เออวันนี้
ยังไม่ว่าตัวใหญ่จะไปไม่แช่
เออน้องพิมจะเอาตุ๊กแกไปให้ครูอะไรดูนะ ให้ครูอะไรดูนะคะ
ครูใจกับครูเปิ้ล
เออครูใจกับครูเปิ้ลไม่กลัวตุ๊กแกลูก
เกลือสีก็เชอ
เออ เดี๋ยวครูใจเป็นลมนะคะ
โอ้ยครูใจเลยนะมันเป็นของปลอม
โอ้มันเป็นของปลอมเหรอคะ
อะไรไม่บอกอีกเนี่ย
เออมันเป็นของปลอมนะคะ
วิ่งจะวิ่งเลย
โอ้
อะไรยากอะ
โอเค
จะแกได้
บ๊ายบายเพื่อนหน่อย
ไม่ไหวจุดไม่ไป
ส่งจูบให้เพื่อนด้วย โอ้โหทำหัวใจข้างบนให้หน่อย เออน่ารักจริงๆเลยนะคะนี่เดี๋ยวเราไปเรียนกันแล้วนะ
เย้
เย้เดี๋ยวไปให้ครูใจกับครูเปิ้ลใช่ไหมดูนะ
ดูแก ดูแกดิ
อ้าว
แกจะถูกช่วยให้หน่อย
โอเค
ดูแก
คนนี้ดูอะไรครับพี่พุทธดูอะไรครับ
ดูทู
เออวันนี้ไปเรียนนะ เจอครูอะไรนะวันนี้นะ ไปเรียนเจอครูอะไรบ้าง ครูอะไรนะครู ฝนแล้วครูอะไรอีกครูอ้อ แต่วันนี้อยู่กับครูอะไรนะ
เหมียว
ครูเหมียวโอ้ครูเหมียวช่วยดูห้องใช่ไหมไม่ไปว่ายน้ำ
ไม่
โอ้ใครไม่ไปว่ายน้ำก็จะอยู่กับครูเหมียวนะที่ห้องนะ เออไม่อยากเรียนว่ายน้ำเป็นนะลูก
ถ่ายรูป
เออ โอเคเดี๋ยวมีคนอยากถ่ายรูปนะโอเคบ๊ายบายเพื่อนก่อนนี่พูดครับ บ๊ายบายยิ้มหน่อยส่งจูบให้หน่อย โอเค น้องพิมก็อยากถ่ายรูปอีกแล้วนะคะอาป้ามาหาน้องพิมอุ้ย โอ้น้องพิมก็อยากถ่ายรูปนะคะถ่ายกับอะไรนะ
แกกับจิ้งจก
เอ้ยไหนพ่อดูซิจิ๊กแกจิ้งจก เฮ้ย มันน่ากลัวจังเลย
ไม่พิม
เฮ้ย
กล้าจับแต่ไม่น่ารัก
เออทำไมน้องพิมกล้าจับตุ๊กแกค่ะ
กล้าจับสิ พิมกับครูโมงกับ ระยะไม่กล้าจับ
เออ ไม่กล้าจับน้องพิมจับได้คนเดียวใช่ไหมคะ โอ้
อยู่นี่ข้างดู
เออให้ไม่มีกลัวไหม โอ้ยตกหน้าต่างแล้วตกหน้ากระจกแล้วหน้าต่างรถแล้วอันนี้ที่ตกไหม เออตกหน้าต่างรถดิสิเอาไว้ใส่หน้าต่างรถสิ เว้ย โอเค บ๊ายบายเพื่อนหน่อยแค่นี้นะ
บ๊ายบา
โอเค
ย
โอ้ วันนี้ใครขี่รถนะครับนั่งรถไฟฟ้าไปเรียนเลยนะ
ต้องวิ่งนะ
บ๊ายบายด้วยนะ
โอเคไหม
โอเคบ๊ายบาย
เดี๋ยวรถมา
เดี๋ยวรอก่อนรถมาแล้วนะ บ๊ายบาย
ไม่โดนมาคุณพ่อจะเดินไปนะ
เดินมาเดินมาค่อยๆขับมา ไปแล้วบ๊ายบายโหสบายจังเลยนะคะ โอ้นั่งมอไซค์ไปเลยนะไฟฟ้านะ มอไซค์ไฟฟ้าแล้ว
วิ่งเลย
วิ่งเลยนะ พ่อก็วิ่งเลยนะ ว้าวพี่พุทธบ๊ายบายพี่พุทธ โอ้โห
แต่รองเท้านี้เท่
เท่ไหมคะ
ตาก็เท่
เท่จริงเลยนะ ไปน้องพิมพ์กับพี่พุทธนะครับนั่งรถไฟฟ้า ไปเรียนแล้ว ขอหอมหน่อย
หอมเด้อ
ใจ พี่พุทธครับ ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย สวัสดีครับ โอ้
ถามพี่หมีดิเบื่อพวกมิงไหมมาอยู่อีกที
ฝั่งนี้ด้วย
จะหยิบ ไอ้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เขามองหน้าเลยเลยเขาบอกโอ้
โอ้โหไปบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเขาจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เขานั่งกินข้าวตอนกลางวันไง
พี่หมีอาทิตย์หน้าเปิ้ลไม่อยู่ตั้งอาทิตย์นึงมาช่วย
เห็นใครมาพูด
ตื่นมาอยู่กับยายหมีพ่อพอไหมเนี่ยพอไหม พอพี่
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนหน่อยบ๊ายบายไป
ไปค่ะไปแล้วนะคะ
ไปเลย เย้ ว้าว ว้าววิ่งมา เอามาลงมาลูกมาเร็ว โอ้เก่งมาก โอ้ไม่พ่อกอดเลยเลยครับคนนี้นะ โอ้ยกอดด้วย
ใส่รองเท้าผิดมัน
เอาไป หน่อย โอ้ยลำสวยจังเลย โอ้ลำสวยจังเลย โอ้ลำสวยจังเลย
ไว้ให้หน่อย
โอ้โห
พิมพ์เท้าเดี๋ยวออกไม่ได้นะ
ไอ้วุฒิหันหน้าทางนี้ลูกลำทางนี้ หันหน้ามาทางนี้เร็ว
แม่จ๋านี่ไงเราซื้อ จ้า เราซื้อ ที่น้องพิมพ์เรียน
โอ้
เราซื้อ ค่ะ ไง เราซื้อเดินไป
เราซื้อเดินเลยนะ
เราซื้อ
ไอ้วุฒิมา
ระวังรถพี่พุทธระวังรถมาหาคุณแม่ครับ
ลำเร็ว
พอแล้วอันนั้นพูด